ข่าวลือสะเทือนวงการ Samsung Galaxy Z Flip8 เตรียมพลิกโฉมใหม่ บางเบาลงกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด หลายคนคงประทับใจกับความบางของ Galaxy Z Flip 7 ที่เปิดตัวไปแล้วในปีนี้ แต่เตรียมตัวให้พร้อม เพราะมีข่าวลือล่าสุดจากเกาหลีใต้รายงานว่า Samsung กำลังซุ่มพัฒนา Galaxy Z Flip8 ที่จะเปิดตัวพร้อมกับ Galaxy Z Fold 8 ในช่วงฤดูร้อนปี 2026 แหล่งข่าววงในเผยว่า Z Flip 8 จะได้รับการปรับปรุงดีไซน์ครั้งใหญ่เน้นไปที่ความบางและเบาที่เหนือกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่างน้อย 10% เลยทีเดียว นั่นหมายความว่าเมื่อกางออกตัวเครื่องจะบางเฉียบไม่เกิน 6 มิลลิเมตร และเมื่อพับก็จะบางเพียง 12 มิลลิเมตรเท่านั้น ส่วนน้ำหนักตัวเครื่องก็จะเบาลงเหลือเพียงประมาณ 170 กรัม การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือกลยุทธ์สำคัญของ Samsung เพื่อบรรลุเป้าหมายยอดขายที่ตั้งไว้ถึง 6.7 ล้านเครื่องสำหรับ Z Flip 8 และ Z Fold 8 รวมกัน ซึ่งเพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อนหน้าถึง 10% เลยทีเดียว ทำไม Samsung ถึงต้องทุ่มเทขนาดนี้ สาเหตุหลักมาจากยอดขายของ Galaxy Z Flip 7 ในปี 2025 ที่อาจจะไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้เท่าไหร่ ซึ่งสวนทางกับคู่แข่งจากจีนที่เน้นการพัฒนามือถือจอพับที่บางเบาเป็นจุดขายมาโดยตลอด แต่เดี๋ยวก่อน นอกจากแรงกดดันจากคู่แข่งแล้ว Samsung ยังต้องเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่นั่น คือการที่ Apple อาจจะกระโดดเข้าสู่ตลาดมือถือจอพับในปี 2026 ซึ่งแม้ว่า Apple อาจจะช่วยขยายตลาดให้ใหญ่ขึ้น แต่ก็มีความเสี่ยงสูงที่ Apple จะดึงดูดลูกค้ากลุ่มพรีเมียมของ Samsung ไปด้วย ดังนั้นการทำให้ Z Flip 8 มีความน่าดึงดูดใจมากขึ้นจึงเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ป้องกันของ Samsung และเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล เพราะในปี 2025 Galaxy Z Fold 7 ได้รับการปรับปรุงให้บางและเบาลงอย่างเห็นได้ชัดในขณะที่ Z Flip 7 ยังคงใช้ดีไซน์ที่ใกล้เคียงกับ Z Flip 6 ดังนั้นในปี 2026 Z Flip 8 จึงถึงเวลาที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คุณคิดว่า Samsung จะสามารถทำ Z Flip 8 ให้บางเบาได้ตามข่าวลือหรือไม่ และคุณคิดว่าการเข้ามาของ Apple ในตลาดมือถือจอพับจะเป็นอย่างไร มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย